Every slip up out of bounds. Every time I found the ground, be the best foot round. I keep my light looked up all around my vibes. They feel my blood is pumping. I keep the front line busting. Going all out all day, how I'm gonna be hustling. So I made it stale. I come from next to nothing, but I'ma tell 'em something. Don't never behave like you ain't seen me soaring up. I'm 100 miles up above my AI. They be in denial when they see me back on top. On the plane, I'm gonna reach. I ain't here for playing no games. Full up my plate, full up a seat. Ain't gonna catch me saying no grace.
Through night and day, strength and pain, I rose again and I broke my chains. Don't ever change what used to say. Deep in your bones and coursing through your veins. Run, run, turn to into battle cry. Run,
ลืมบอก สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คยังซี ผมอยู่กับในเกมยอดฮิตที่ชื่อว่า Mobile Legends 5v5 ครับผม ผมได้ตำแหน่งป่านะ เลนป่า ตอนนี้ขอแบนไปก่อนตัวหนึ่ง มับเข้าให้ จะดีใจไปเพื่ออะไร แค่แบน ผมก็ได้เลนป่านะ แต่ไม่บอกตอนนี้ จะบอกในตัวเกมว่าจะเล่นตอนเล่นฮีโร่ตัวไหน ไปดูกัน ผมเอาฮีโร่หยินมาเล่นป่า ใช่ไหมวะ มันอ่านฮีโร่หยิน หอ ยอ อิ นอ ยิน ยิน นะครับ ฮีโร่ยิน ตอนเวลาดึกแล้วล่ะ ดูเวลา ตอนตี 1 ตี 1เกือบตี 2ผมจับยินมาเล่น ผมเล่นเวลานี้เพราะว่ามีแต่คนโหดๆ มีแต่คนตึงๆ นะครับ ไปดูในตัวเกมครับผม แล้วฝั่งเราก็มีตัวตึงอย่างตึงมาก บอกแล้วว่าเล่นตอนดึกๆ มีแต่คนโหดๆ ฝั่งเรามีหยินผม แล้วก็คอนปอน แล้วก็แกนเจอร์ แล้วก็นักไฟนักเวท นั่นแหละ ผมไม่รู้ชื่อฮีโร่ ผมก็เลยพูดอย่างนี้เลย มาแล้วขณะนี้ก็เป็นเวลา ตี 1:45 เกือบตี 2 ไปดูกันว่ามันจะโหดแค่ไหนกันเชียว คนโหด
Wait, are they trying to kill me? I thought this was just a game.
ผมบอกเลยว่าฮีโร่ตัวที่ผมเล่นตัวนี้มันไม่ค่อยชำนาญแบบว่าผมเล่นยังไงล่ะ ไม่ชำนาญมาก
Catch these fists!
ตอนนี้ก็บวกกันแล้วครับเลนล่างเลนบน บวกกันแล้วครับ ยับยับเลยยับยับเลย
My fist, your face!
ผมบอกแล้วว่าเวลาขนาดนี้มีแต่คนโหดๆ
Let's talk with our fists!
เวลาเกือบตี 2
This is getting exciting!
ผมก็เริ่มง่วงแล้วล่ะ อยากนอนแล้วล่ะ ตี 2แล้วนะ ผมไม่มีอะไรทำเลย เล่นเกมดีกว่า โอ้ตุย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 ดึงมาเรียบร้อยกะยังฝีมือยังไม่ถึงของผม ผมฝีมือมันสุดยอดไปแล้ว <laughs> เอ้ยอ้าวตอนนี้ก็ตุยไปแล้วหนึ่งฮานาบิฮานาบิโอ้ยป่ะสกิลอัพโคตรเท่ป่ะไม่เยี่ยงป่าเสยโอ้โห
No matter what, I will never yield.
แสดงว่าไม่ธรรมดาเด้อนี่ มาแย่งป่าเราเสย พูดนะ อันติ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
An enemy has been slain. Ally has been slain.
And I are two sides of the same coin.
ยังไง ยังไง มา มา ยังไง ยังไง เยอะ ดี ดีมาก อย่างนี้สิ อย่างนี้ค่อยคุ้มค่าเล่นหน่อย ตอนเวลาตี 2 <laughs> เออ
An ally has slain the initiate. Launch attack. Spell ready.
Catch these fists!
Back up.
Brace yourself!
Launch attack.
Catch these fists!
Initiate retreat. Launch attack.
Are they trying to kill me? I thought this was just a game. Brace yourself! Can't you fear?
ยังไง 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 มา สวยงามครับผม
Not ready.
Brace yourself!
Launch attack.
Life is bittersweet, living with light and darkness. Catch these fists!
Initiate retreat. Launch attack. Initiate retreat.
My fist, your face!
Launch attack.
โอ้ บวกกันอย่างเดียวเลยบ่ บ่ให้ฟาร์มเลยบ่
Launch attack.
Welcome to my domain!
ยังไงครับ ยังไง ยังไง อี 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 ตีบ่เข้า ตีบ่เข้า
Initiate retreat.
เอ้ย หมัดเดียวรู้เรื่อง หมัดเดียวรู้เรื่อง โคตรแรงบอกเลยตัวนี้ หมัดเดียวรู้เรื่อง แรงเวอร์จัด
And I are two sides of the same coin.
ผมบอกเลยโคตรม่วน ตอนเวลาตี 2โคตรม่วน ตอนเวลายังไม่ดึกมากก็ม่วนอยู่ แต่ตอนนี้มันตึงมากกว่า ออกขาป้อมเลยบ่ บัด เก็บไปแล้ว
My fist, your face.
Request backup. Enemy has been slain. Launch attack.
I don't bend or break.
เย้ ตลอดเลย
Team destroyed.
ตลอดเลย ไปตุยตลอด เก็บตุย มา ถึงไปล่ะ
Talk with our fists.
ถึงใครล่ะว่างั้น
Brace yourself. Catch these fists.
เออ เดี๋ยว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 เอา
Launch attack. Launch attack.
มับเรียบร้อย เอา เรียบร้อยใครล่ะ ดึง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  จะดึงโดนหรือเปล่า
Can't wait for another round.
Our turret is under attack. Launch attack. Request backup.
ตอนนี้คิวหนึ่งตัว ตุยสามตัว ตุยสาม คิวหนึ่ง
Launch attack.
เดี๋ยวหยอกเล่น
Initiate retreat.
มับหยิบร้อยเอา เอา ไม่ไปเหรอ
Life is bittersweet.
เรียบร้อย เรียบร้อยฟังโก้วะ อย่าอย่าอย่าว่าเล่นว่าเล่นอย่า อย่า ตายมันนี่ตุยมันนี่ตุยมันนี่ตุยโอ้เกียบตุย
I need to cool down a bit.
ยังไงยังไงยังไงเรียบร้อยเรียบร้อยรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่า รอดเฉย
Catch these fists!
แล้วฝั่งเราก็ นำ เกมนำ เกมนำแล้ว
Wait, are they trying to kill me?
มีสิทธิ์ชนะสูง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ก่อน ดีนะดีนะมาอ่ะผม
Never yield.
Our turret is under attack.
Catch these fists! Catch these fists! Welcome to my domain.
เรียบร้อย อย่างงาม ฟังโก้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  ฟังโก้เรียบร้อยสองตัว ลอยป้อมเราเฉย
Initiate retreat.
ต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้ว
Launch attack.
บ้านเอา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  เอา เฮ้ย ว่าจะ สั่งสอนสักหน่อยไหม แต่เขาสั่งสอนขึ้นซะแล้ว คิว คิวสี่ตัว ตุยสี่ตัว
Catch these fists!
ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ผมมาแล้วอานาบีวะอานาบีวะอานาบีวะ ยัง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  ยัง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  เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจะลอยป้อมเอาอีกแล้ว เอาเอา เอา
Initiate retreat. An enemy has been slain.
สิลอยป้อมไม่ดี นาบีอานาบี
Request backup.
เอ้ย เอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ เรียบร้อย
Our turret is under attack.
เรียบร้อย
Our turret has been destroyed. Initiate retreat under attack.
รอด เอา บอสมาได้ไง เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอาเดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เรียบร้อย สวยงาม เอ้ย ไม่เป็นไร มีป้องกันอยู่
Every slip up out of bounds. Every time I found the ground, been the best of grind.
โย
I keep my life hooked up all around my vows.
โย
They feel my blood is pumping. I keep the front line busting.
อีสอง
Going all out all day, how I'm gonna.